ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
โอเค มาค่ะเด็กๆ วันนี้คาบที่สี่ชั้นป หก ของเราจะเรียนกันในรายวิชาภาษาไทย ภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูมีงานฝากมาให้เด็กๆหนึ่งอย่างค่ะ เพราะว่าภาษาไทยมันไม่ใช่แค่ภาษา แต่ภาษามันคือตัวตนที่แสดงออกมาว่าเราเป็นคนอย่างไร วันนี้คุณครูฝากงานให้เด็กๆหนึ่งอย่างค่ะ งานชิ้นนั้น มีหัวข้อเรื่อง ความฝันของฉัน
คุณครูคะ ต้องยาวแค่ไหนคะ
ไม่ต้องยาวมากก็ได้ค่ะ สามารถเขียนตามความรู้สึกของตัวเองได้เลย เพราะว่าบางทีความฝันที่เด็กๆเขียนลงไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นจริงในอนาคตได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โห ง่ายจะตาย
กีต้าร์ นั่นความฝันของเธอหรือความฝันของเอไอกันแน่น่ะ
ใครจะสนล่ะ เอ ไอ เขียนดีกว่าเราตั้งเยอะประหยัดเวลาด้วย เสร็จแล้วไปเล่นดีกว่า
กีตาร์เดี๋ยวก่อน
ครับครู
ครูอ่ะเห็นเรียงความหนูแล้วสวยมากเลย แล้วก็ไพเราะมากด้วย ครูอ่ะก็เลยอยากให้กีตาร์ช่วยออกแบบชิ้นงานติดบอร์ดให้ครูด้วยได้ไหม
ผมเหรอครับ
ใช่จ้า ครูคิดว่าหนูอะทำได้แน่นอนสู้ๆโอเค
ครับครู
ไปละ
แต่ความจริงคืองานนั้นเราไม่ได้ทำเองเลยนะ
วันนี้มีเรียงความที่ครูชอบมากทั้งหมดสองคนค่ะ มีสองคน คนแรกคือเปียโน และคนที่สองคือกีตาร์ค่ะ แต่ว่ามีคนหนึ่งเขียนภาษาสวยมากค่ะ คนนั้นคือกีตาร์ค่ะ ว่าแต่คุณครูขอถามหน่อยสิคะกีตาร์ หนูชอบบทกวีตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เออผม นี่เราเขียนเองจริงๆหรอ เราจำไม่ได้ว่ะเพราะไม่มี เอ ไอ มันคิดอะไรไม่ออกเลย
นายคิดได้นะกีตาร์แต่นายแค่ลืมฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เอ ไอ มันมีข้อมูลทุกอย่าง แต่มันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนนายนะ ของเราก็ไม่ได้ว่าสวยอะไรหรอก แต่ทุกเส้นเราวาดมันด้วยตัวเอง เอ ไอ ก็เหมือนไม้บรรทัด มันช่วยให้เราขีดเส้นตรง แต่ไม่ใช่คนตัดสินใจว่าจะวาดอะไรลงไป ไปละสู้ๆ
โอเค แค่เขียนให้เหมือนตัวเองก็น่าจะพอแล้วนะ เอ ไอ อาจจะฉลาดกว่าเราในทุกเรื่อง แต่มันจะไม่มีวันชนะเราได้ ตราบใดที่เรายังไม่เลิกใช้ความคิดของตัวเอง เพราะคุณค่าของการเรียนรู้ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ว่าถูกต้องแค่ไหน แต่อยู่ที่ระหว่างทางว่าเราจะได้เติบโตอย่างไรต่างหาก